แต่ว่าปลาหมึกมันอ้วนขึ้น
คนรับเคราะห์ตามมานะครับ
สายเอ็นเป็นสายยาวถูกเวียงวิวพลิ้วไปในสายลม ฟ้างามดูน่าชมแดดกำลัง
สวัสดีครับผมพบกับ PAD Fishing Channel นะครับผมวันนี้ผมพามาปักเบ็ดไม้ไผ่อีกแล้วนะครับ แล้วก็มีหลาย ๆ ท่านแนะนำมานะครับนี่นะครับปลาหมึกแห้งนะครับผมเอามาปักรอบปลาช่อนนะครับผมก็ไม่รู้ว่ามันจะได้ผลหรือเปล่านะแต่เดี๋ยวนะปลาหมึกนี่มันอยู่ในทะเลไม่ใช่เหรอครับแล้วปลาช่อนมันอยู่น้ำจืดนะครับจะได้ผลหรือเปล่านะครับผมโอเคไปดูพร้อมกันเลยครับผม เบ็ดไม้ไผ่25 เอ้ย24 คันนะครับหักไป1คัน โดนปลาช่อนเดี๋ยวหมายนี้เราจะลงไปสัก5คันเนาะ ตอนนี้ผมตัดมาเรียบร้อยแล้วนะโอเคไปลุยเลยดีกว่าตอนนี้เวลาประมาณ6 โมงเย็นแล้วนะครับใกล้จะมืดแล้วต้องรีบปักแล้ว ผมก็ไม่รู้ว่ามันต้องใส่ยังไงนะครับแต่ผมตัดเป็นชิ้นมาแล้วนะ เดี๋ยวใส่ ตัวเบ็ดละ2ชิ้นแล้วกันใหญ่ไปไหมวะ ใหญ่ไปไหม นี่นะ ปลาหมึกแห้งนะ โอเค ตรงนู้นอีกสักคัน ตรงนี้เหมือนน่า work นะ
อืม
โอเค ตรงนี้ดูแล้วนะมันตื้นๆนะครับเดี๋ยวใส่ไว้
น้ำมันเน่าด้วย
ในนี้ก็ได้เดี๋ยว ปักไม่ได้ครับตรงนี้
อะไรกัน
เป็นหญ้า ปักไม่เป็นไร ตรงนี้ปักไม่ได้ครับเดี๋ยวไปปัก ข้างหน้าต่อไป โอเคไปเดี๋ยวไป หมายที่2โอเคครับมาถึงหมายที่2แล้วใกล้จะมืดแล้วเราต้องเร่งมือหน่อยนะครับผมก็ไม่รู้ว่าปลาหมึกแห้งมันจะได้ผลหรือเปล่านะครับมันเป็นปลาทะเลนะท่านผู้ชมก็จุดนี้สักกี่คันดี
ห้า
5 คันนะ5วันนี้ ขอโทษด้วยนะครับพอดีงานยุ่งเนาะก็ค่ำเลยครับวันนี้ ไป
ปลาแค่เอาบรรยากาศพักหัวใจ
ชิ คิงโมชิโทรมาทำไม บรรยากาศยามเย็นนะครับผมก็สำหรับนา ท่านอื่นที่แนะนำนะครับมีหลายอันเลยเนาะแต่ว่าปลาหมึกเนี่ยคือมีคน เรียกร้องเยอะมากนะครับผมก็มาทดลองให้นะไม่รู้ว่าจะได้ผลหรือเปล่านะครับพรุ่งนี้เช้ารู้เรื่องครับ
ปลาไม่กินก็กินบรรยากาศมันไม่เลวเหมือนกัน ปลาไม่มีถ้ามีบรรยากาศ
ในกล้องมืดไหมเนี่ย
ไม่
โอเคครับจุดนี้เรียบร้อยแล้วลงไป5หลังนะครับก็ เดี๋ยวไปปักจุดหมานเราเลยนะครับ ทำเวลาหน่อยครับผมเนื่องจากวันนี้มัน สายแล้วฮะ ไปกันครับผมไป โอเคฮะตอนนี้ก็มาถึงหมายที่3แล้วนะครับก็เดี๋ยวเตรียมเหยื่อไว้ก่อนดีกว่านี่นะครับหมึกแห้ง หมึกแห้งนะครับเตรียมเหยื่อแล้วปักทีเดียวเลยดีกว่านะครับ ทำเวลาหน่อย พอดีตากล้องมาสายครับ ใช่ไหมตากล้อง ใช่ไหม
ไม่ใช่ เฮ้ยเงินเดือนเท่าใดเนี่ยกลายเป็นตากล้องเนี่ย
0 บาท
ถุย
ตัวเบ็ดมันไม่ค่อยคมนะครับเดี๋ยวถ้ามีเวลาผมจะลองเปลี่ยนตัวเบ็ดมันดีกว่า ซื้อมา ใช้คุ้มแล้วนะเนี่ย เสียงนกเสียงไม้เต็มเลยครับผม
เสียงไม้ไม่มี
บรรยากาศ เอาละ ปลาหมึกแห้งมันจะได้ผลไหมวะ ถ้าใครคิดว่า ได้ผลนะครับกดไลค์ครับ ถ้าใครคิดว่าไม่ได้ผลครับ กดอันไลค์ครับ
กดเลิกติดตามไปเลยครับ
เย็ดเปีย เลิกกับเมียดีกว่าครับ
เฮ้ย
นี่ผมเกี่ยวมันเกี่ยวชิ้นขนมปังนะไม่รู้ว่า มันจะถูกวิธีหรือเปล่านะครับผม บรรยากาศถ่ายดอกบัวครับได้ แค่ถ่ายดอกบัว
ดอกบัวมันเน่าแล้วเน่าแล้ว
ก็เหมือนคนเฮานะ ต้องมีวันก็หมายจุดนี้เป็น จุดหมานของเรานะครับคิดว่า ต้องได้ปลานะ โอเคครับพร้อมแล้วตอนนี้ไป ลุยจุดแรกตรงนี้นะ จุดที่2
ตรงนั้นแหละที่ได้ปลาช่อนนะ
ตรงนี้แหละครับหมายเด็ดปลาช่อน นี่นะครับ ไปโอเคไปปักต่อครับเหลืออีกนิดเดียว ก็ขอบคุณที่แนะนำเข้ามานะครับใครมีอะไรอยากให้ผมเอาอะไรมาล่อคอมเมนต์บอกผมใต้คลิปได้เลยนะครับแล้วผมจะมาทำให้ดูเนาะท่านผู้ชม โอเคครับผมตอนนี้ก็ปักเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ24คันนะครับผมเดิมมี25คันหักไป1คันนะครับผมก็ เป็นไส้เดือนเอ้ย เป็นปลาหมึกแห้งล้วนเลยนะครับทั้ง24คันเนาะก็เดี๋ยวมารอดูพรุ่งนี้เช้าครับว่ามันจะได้ตัวหรือเปล่านะครับผมเป็นกำลังใจให้ PAD ด้วยนะครับหวังว่าพรุ่งนี้เช้าจะเป็นวันที่ดีของเรานะครับผมไว้เจอกันพรุ่งนี้เช้าครับผมไป สวัสดีครับผมตอนนี้ก็ตอนเช้าแล้วนะดูบรรยากาศนะครับก็ โคตรตื่นเต้นเลยไม่รู้ว่าจะได้ตัวหรือเปล่านะครับผมก็ ไปลุ้นพร้อมกันเลยครับผมท่านผู้ชมไปเร็ว เฮ้ย จะได้ตัวหรือเปล่าครับมีตรงนี้1จุดใช่ไหม โอ้โห2อันแรกเหมือนจะไม่ได้เลยนะครับ นี่เหมือนเดิมเลยอ่ะแต่แนวนี่เหมือนเดิมเลยท่านผู้ชมแต่ว่าปลาหมึกมันอ้วนขึ้น ไปฮะ ล้างไม่ค่อยดีแล้วเว้ย โอ้โห นี่เหมือนเดิมเลยอ่ะ ปลาหมึกจะได้ผลไหมครับ นี่เหมือนเดิมทุกอันเลยเว้ย อ๋อที่นี่หมดแล้วนี่หว่าเนาะ
ห้าเด้อ
หมดแล้วมีแค่4อัน โอ้มีการตกปลา เหมือนหมึกแห้งจะไม่ได้ผลแล้วนะครับท่านผู้ชมดูสิ นี่เหมือนเดิมเลยอ่ะไม่มีรอยการกินเลยนะครับ คิดว่าจะป่าไหม ยังไงก็กดไลค์นะครับผม ไปด้วยกันเลยนะครับตอนนี้เวลาประมาณ 7 โมงเช้านะเดี๋ยวต้องรีบเก็บนะครับเพราะว่าผมต้องไปทำงานต่อนะไป โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็มาถึงจุดที่2แล้วเนาะก็เดี๋ยวไปลุ้นพร้อมกันเลยนะครับผมว่ามันจะได้หรือเปล่านะครับผมไป แต่ เฮ้ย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  อันนี้ได้เปล่า ไม่ได้ โอ้โห ได้ไหมเนี่ยดูเหมือนจะไม่ได้สักอันเลยนะครับ โอ้โห
ได้เหรอ
ไม่ได้
โอ้โห
มีเหมือนเดิมเลยครับผมท่านผู้ชม จะได้ผลไหมวะเนี่ย เหลือหมายที่3นะครับที่เป็นจุดที่เราจะลุ้นจุดสุดท้ายแล้วนะ ปลาหมึกแห้ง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 ผมบอกแล้วมันอยู่ทะเลเนี่ย ปลาหมึกแห้ง
มันอาจจะมากกว่าหมึกหวานน่ะ
เฮ้ย เอาว่ะไอจุดนี้น่าจะกินนะครับจุดนี้น่าจะกินนะ เฮ้ยมีลุ้นนะอันนี้เหลือแต่สันหลังมันนะครับเนื้อหายไปแล้ว แต่ไม่ได้ตัวเนาะอาจจะหลุดไปแล้วหรือเปล่าแต่ว่ากินแน่นอนครับแบบนี้ชัวร์มีลุ้นมีลุ้น มีลุ้นนะครับ หวังว่าหมายสุดท้ายมันจะได้ตัวนะไป
พัมพะระดำพัมพัมพัมพามพะรำพัมพามพะรำพัมพามพะรำพัมพามพามพามพะรำพัมพามพัมพามพาม
โอเคครับผมตอนนี้ก็มาถึงหมายสุดท้ายแล้วนะหมายที่จะเป็นความหวังของพวกเรานะครับไม่รู้ว่ามันจะได้ตัวหรือเปล่านะครับผมก็คิดว่าน่าจะได้ผลอยู่นะปลาหมึกแห้งนะครับเมื่อกี้มันมี คันหนึ่งที่เหลือแต่สันมันเนาะก็เดี๋ยวไปลุ้นพร้อมกันเลยครับผม โอกาสรอดจะมีกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย เหมือนเดิม นี่เหมือนเดิมเลยครับ โอ้ ท้าย อ่ะโอเคไปดูทางนี้กันนะครับผมไป เฮ้ยคันนี้กินนะเนี่ย ดูสิ คันนี้กินนะครับดูไหม แต่มันอาจจะหลุดไปแล้วนะครับเพราะว่าเราใส่ไว้ทั้งคืนนะ กินนะเนี่ย กินชัวร์เลย น่าจะได้ผลอยู่นะครับแต่ว่ามันไม่ได้ตัวเนาะ สองคันแล้วนะที่มันกินอ่ะ ปกติมันไม่น่าจะหลุดเพราะปลาหมึกมันเหนียวมาก โอเคครับผมก็สำหรับปลาหมึกแห้งนะครับผมก็ มาทดสอบแล้วนะน่าจะได้ผลอยู่นะครับแต่ว่าไม่ได้ตัว ก็สรุป ไม่ผ่านนะครับผม <laughs> ก็ขอบคุณที่คอมเมนต์แนะนำกันมานะครับปลาหมึกแห้งนะครับคอมเมนต์มาเยอะมากนะครับผมเลยมาจัดให้นะครับก็ ครั้งต่อไปนะครับผมอยากให้ผมเอาอะไรมาปักเบ็ดไม้ไผ่อีกนะครับก็คอมเมนต์บอกผมใต้คลิปได้เลยนะครับผมถ้าผมมีเวลาผมจะมาทำให้นะครับผมก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่ร่วมลุ้นร่วมเชียร์กันมาถึงตอนนี้นะครับก็วันนี้สรุปก็ปามนะครับผมไม่ได้ตัวเลยนะครับผมก็โอเคเจอกันคลิปหน้านะครับผมถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับอย่าลืมกด ไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมเพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆของ PAD นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ ลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะครับผมบ๊ายบาย